อ่ะโอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้ผมช่อง S1NG STORY นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว powerbank นะครับ 2 รุ่นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทำการพรีวิวไปแล้วนะครับ ตัวเนี้ยตัวจริงได้มาแล้วนะครับ 2 รุ่นนี้นะครับก็คือเจ้าตัว eloop นะครับ E67 นะครับที่อยู่ทางด้านขวา แล้วก็ E68 ที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ 2 รุ่นนี้จริงๆมันเป็นรุ่นที่ชื่อแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขานะ ผมก็น่าจะเป็น คิดว่าน่าจะเป็นการวางแผนของทาง orsen นะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้นะถ้าเราเคยเห็นนะครับ ถ้าตัวเนี้ยเป็น E67 ตัวเนี้ยถ้ามีสายเข้ามาจะใช้เป็น E67 Line แต่มันไม่ใช่นะครับ มันจะตั้งชื่อเป็นอีกรหัสหนึ่งเลยนะครับ ก็คือถ้าไม่มีสายเนี่ย อย่างตัวเนี้ยมันคือ E67 นะครับผม ตัวเนี้ยพอมีสายขึ้นมามันจะไม่ใช้เป็น E67 Line นะ มันใช้เป็น E68 นะครับ แต่ด้านข้างกล่องเนี่ยมันเขียนว่า Line เหมือนกันนะครับผม ก็คือมีสายในตัวแหละ อ่ะ เรามาดูสเปคกัน 2 ตัวนี้ 2 ตัวนี้นะครับ สเปคเหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้นที่ว่าตัว E68 มันมีสาย built-in เข้ามาในตัวนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู E67 เป็นหลักเลยนะครับผม ทั้ง 2 รุ่นนะครับ เป็น power bank ขนาด 15,000 เฮ้ย ไม่ใช่ 15,000 10,000 กับอีก 500 มิลลิแอมเท่ากันนะครับ แบตเตอรี่ขนาด 1,500 มิลลิแอมเท่ากันนะครับผม แล้วก็สีที่ผมเอามารีวิวทั้ง 2 ตัวนะครับ เป็นสีเบจนะครับ ผมเรียกว่าสีเบจนะครับผม ทั้ง 2 รุ่นนี้ทั้ง E67 และ E68 จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับ 45 วัตต์ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ขนาดไซส์นะครับ ก็ขนาดไซส์นะครับ ถือว่า แทบจะใกล้เคียงเลยนะครับ ก็คือ 100 กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ ต่างกันที่ เลขท้ายนะครับ ก็คือน่าจะเป็น กว้างคูณยาวคูณสูงน่าเป็นส่วนสูงป่ะ นะครับ ตัวที่เป็นสาย built-in นะครับ จะเป็น 23.6 นะครับ ตัวที่ไม่มีสายอยู่ที่ 22 มิลนะครับผม แล้วก็ตัวน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวที่มีสายจะหนักกว่าตัวที่ไม่มีสายอยู่ต่างกันแค่ 6 กรัมนะครับ 5 กรัม 6 กรัมนะครับผม ก็นี่นะครับ ตัวที่มีสายนะครับ E68 หนักอยู่ที่ 197 กรัม ก็ใกล้ๆ 2 ขีดนะ ส่วน E67 เนี่ยหนักอยู่ที่นะครับ 191 กรัมนะครับผม ก็ทุกอย่างนะครับเหมือนกันสเปคการจ่ายไฟ เพียงแค่ว่า 1 ตัวนะครับ E68 มีสาย built-in เข้ามาในตัวเท่านั้นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะดูภายในกันว่า แต่ละตัวนะครับ E67 กับ E68 หน้าตาจะเหมือนกันสักแค่ไหนนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ 67 อันนี้ 68 นะครับ เรามาเปิดตัว E67 ก่อนนะครับ ก็จะมีซองพลาสติกมานะครับ คือเป็นซองกันรอยนะ กันรอย power bank นะครับผม นี่คือสีเบจนะครับ จะเห็นได้ว่าเวลาโดนแสงไฟนะครับ จะเป็นสีแบบ มันวาวนะครับ มันเรียกว่ามันวาว ผมเรียกว่ามันวาวนะ รูปร่างหน้าตานะครับ ก็ เล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาไหนสะดวกนี่มือนะ นี่เล็กมากนะครับผมเล็ก แล้วก็จะมีปุ่มเช็คสถานะไฟ สถานะไฟเป็นสีขาวนะครับผม มีช่อง 3.0 นะครับ เป็น fast charge ด้วยนะครับ 3A นะครับ แล้วก็ช่อง Type C ที่เป็นสีส้ม ก็คือจ่ายไฟเร็วทั้งคู่นะครับผม ด้านหลังจะมีสกรีนคำว่า 45 วัตต์ด้วยนะครับผม มีเครื่องหมายมก.นะครับผม แล้วก็มี เลขวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ ตัวนี้เป็นปีของตัวนี้ผลิตมาในปี 2023 นะครับ เดือน 12 นะครับผม ด้านล่างไม่มีอะไร ด้านข้างไม่มีอะไร โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องว่า E อะไรนะลืม E67 นะครับ เขาให้อะไรมาบ้าง ในกล่องนะครับผม ก็มีซองผ้านะครับ ซองที่เป็นเขาเรียกว่าซอง ผ้าคล้ายๆผ้าไนล่อนนะครับ มี user manual มาให้ 1 ฉบับนะครับผม แล้วก็ซองผ้ากำมะหยี่มาให้ 1 อัน นะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีสายชาร์จมาให้ 1 เส้นนะครับผม สายชาร์จจะเป็นPD นะครับผม เป็นสีขาว มาให้ 1 เส้น โอเค เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของเจ้าตัว E68 นะครับ ผมจะเผลอติดปากเรียก E67 ลายไม่ใช่นะ มันคือ E68 นะครับผม ห่อพลาสติกมาเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้คือ E68 นะครับผม นี่ถ้าเอาด้านหน้ามาชนกัน แทบไม่ต่างกันเลย เหมือนกันอย่างแกะนะครับ เหมือนกับแกะเลย เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่เพียงแค่ว่า body ข้างหลังเนี่ย มันจะ built-in สายเข้ามาในตัวเป็นสาย PD นะครับผม อันนี้ ที่มีสายเขาเรียกว่า E68 ไม่มีสายคือ E67 ทุกอย่างสเปคเหมือนกันนะครับผม เพียงแค่ว่า E68 มีสายเข้ามาในตัว นะครับผมแน่ เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันว่าให้มาเหมือนกันหรือเปล่า นะครับผม อันนี้เป็นการรีวิวแพ็คคู่เลยนะ นะครับ ก็ให้ user manual มาให้เหมือนกัน 1 ฉบับนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ลายนะครับ ก็คือ built in มี built in สายในตัว นะครับ แล้วก็ซองผ้านะครับมาให้ นะครับ สายชาร์จผมก็ว่าเหมือนกันแหละนะครับ เป็น PD 2 ฝั่งนะครับ สีขาว เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ ขอจบการรีวิวนะครับ powerbank 2 รุ่นนะครับ E นะครับต้องหันหลังนะ E67 และ E68 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการเลือกซื้อ powerbank นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ลืม เรามาดู E68 กันว่าวันเดือนปีที่ผลิตเป็นปีอะไร ตัวนี้นะครับ E68 เป็นปี 2024 นะครับ เดือน 2 เดือนกุมภาแต่ตัวนี้เป็น 2023 เดือน 12 นะครับ ตัวนี้มันเพิ่งออกมานะครับ มันเพิ่งออกมานะครับ ผมก็เพิ่งส่งมาวันนี้แหละนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ